รายการคุยกับท็อปโดยท็อป ศราวุธ พลอยประดับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาที่นี่ ท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้คุยกับท็อปนะครับลงพื้นที่มาอยู่ที่สนามนะครับต้องบอกว่านี่คือคอนเสิร์ตของผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆกับผมในคืนวันนี้ครับแจ๊คเด้ผู้บ่าวทรงโจ
สวัสดีครับ
ร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างต้องก่อนอื่นก่อนที่เราจะได้คุยงานในวันนี้นะเพราะอีกสักครู่หนึ่งนะตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวที่จะโชว์คอนเสิร์ตในวันนี้
ใช่ ใช่ครับผม
ครับ เมื่อคืนนี้ต้องถามก่อนเลยเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของตัวเองอีกงานหนึ่งที่จังหวัดสกลนคร
ใช่ครับ
คืนแบบความว่า นี่คือตีมาจากสกลนครเหรอ
ใช่ครับผม ก็เดินทางตรงมาจากสกลนครเลยครับ แวะนอนปั๊มครับผม
แม่นอนป้าเมาโอ้โหนะฮะนี่คือวิถีชีวิตนะฮะของนักร้องคนนี้ที่ตอนนี้ถือว่าแจ้งเกิดในวงการแล้วนะครับนะแจ๊คเด้ครับก็ถือได้ว่าเป็นนักร้องที่มีเพลงดังตอนนี้ต้องบอกว่าติด ชาร์ตอันดับต้นๆของ คลื่นวิทยุหลายคลื่นเลย
ก็ตอนนี้ก็ถือว่ากระแสก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม ก็ตอนนี้ก็ติดติดชาร์ตอันดับ top ห้า top หนึ่งมาเกือบทุกคลื่นครับผม
นี่นะฮะเป็นยังไงบ้างแค่เพลงแรกของเราได้รับกระแสตอบรับได้ดีขนาดนี้
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึก มีกำลังใจเพิ่มขึ้นจากเดิมก็คือมากเลยครับ ตอนนี้ก็คืออยากทำเพลงแล้ว มีพลังเฮ้ยอยากทำเพลงต่อไปแล้วอะอยากอะไรอย่างงี้ มันเป็นความเป็นความสุขครับผมเป็นความสุข
ถามคอนเสิร์ตเลยเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ที่สกลนครนะครับที่อำเภอสว่างแดนดินเขาบอกว่าอำเภอนี้พี่ท็อปเคยไปเดินสายเล่นคอนเสิร์ตเป็นพิธีกรนะเขาบอกอำเภอนี้สนามไหนนะสนามแตกทุกที่ถ้าเกิดว่ามันนี่คือคนสกลนครนี่สุดๆเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เมื่อคืนก็ต้องบอกว่าประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่า
ว้าว สี่พันห้าร้อย
บวกบวกเลยครับ
กว่าคนบวกๆเลยคือเป็นการปิดวิกถูกปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปิดวิกต้องเสียบัตรเข้ามาดูไม่ได้เป็นฟรีคอนเสิร์ต
เสียบัตรครับเสียบัตร แต่ว่าคนถือว่าก็คือเยอะครับ อยู่อยู่ในงานก็คือเต็มก็คือแน่นแล้ว แล้วก็ล้นออกไปข้างนอกอีกครับ
อ๋อหมายความว่ารั้วที่เขากั้นเอาไว้เนี่ยกะว่าประมาณสัก
ก็คือ
สามสี่พัน คนเนี่ยก็คงจะพอแต่นี่คือหมายความว่าล้นทะลักออกไปข้างนอก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ที่เข้ามาไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับ
เยอะเยอะครับ เมื่อคืนก็ วัยรุ่นส่วนมากเขาแบบเฮ้ยก็คือเขาตั้งใจมาฟังเพลงจริงเพราะว่า แต่ละคนก็คือมาตั้งแต่ ตั้งแต่ก็คือยังเช็คอุปกรณ์อะไรยังไม่เสร็จก็คือมารอกันแล้วครับ
อ๋อมารอกันตั้งแต่เรายังไม่ได้แบบว่าเริ่มแสดงเลย
ใช่ครับ
นะครับตอนนั้นต้องถามความรู้สึกหน่อยอยู่หลังเวทีรู้สึกไงบ้างโห คอนเสิร์ตแรกๆในชีวิตของเราแบบเต็มวงนะนี่คือเต็มวง
ใช่ครับ ต้องถือว่าเต็มวงเลยครับ เพราะว่า ที่จริงก็คือไปเล่นเปิดให้อีกวงหนึ่งแต่ว่าวงที่ไปเล่นเปิดก็คือวงของผมเองเลยครับ
อืม อ๋อ
ก็เลยถือโอกาสได้ไปเล่นด้วย
อืม
ก็แรกๆก็กังวลว่าเฮ้ยเขาจะรู้จักเพลงผู้บ่าวทรงโจรไหมวะเฮ้ยขึ้นไปเราจะเสียหน้าไหมวะแต่พอเราขึ้นไปแล้วจริงๆเขาคือร้องได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ
เออ อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โฮนะครับตอนที่เราเตรียมตัวอยู่หลังเวทีเราเห็นคน สี่ห้าพัน คนที่มารอดูการแสดงของเราอะรู้สึกไงบ้าง
ก็ก่อนอื่นก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ เพราะว่า ก็กลัวว่าเขาจะไม่รู้จักเรากลัวว่าเฮ้ยเราจะเล่นดีไหมโดนใจเขาไหมวะอะไรอย่างงี้แต่พอ
อืม
ก็ได้พี่พี่ในวงพี่อะไรเขามาให้กำลังใจให้สู้สู้เต็มที่นะเต็มที่นะจัดเต็มไปเลยตีลังกาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใส่เต็มแล้วเมื่อคืน
เต็มเลยนะ
ใช่ครับผม
เขาบอกว่าเอาเวลาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเวเราจะต้องแบบว่าเตรียมตัวในส่วนของการร้องในส่วนของภาคของดนตรีเนี่ยวงดนตรีที่มา back up ให้กับแจ็คเด้เนี่ยเป็นยังไงฮะสำหรับวงนี้
สำหรับวงนี้ต้องบอกว่า ก็คือเอายอดฝีมือมาจับรวมกันครับผม
อ๋อเหรอแสดงว่าเป็นวงเฉพาะกิจหรือว่ายังไง
ไม่ครับผม อันนี้คือเป็นวงเป็นวงหลักๆอันเบอร์ต้นๆของอินดี้เลยครับ
อืม
แต่ว่าก็คือเขา ได้แยกกันมาจากคนละวง แต่ว่าก็คือแต่ละคนก็คือหัวหน้าวงของวงนั้นๆ แล้วก็มารวมกันเป็นวงของทรงโจรครับผม
อ๋อ
ก็คือเอาตัวหัวหัวมาเลยครับผม
ว วงทรงโจรนี่ไม่ธรรมดาจริงๆใช่ไหมคือหมายความว่าเราเอาเฉพาะแบบเฮ้ยหัวหน้าของวงนั้นวงนี้มารวมกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็
อุ๊ยนี่คุณแบบมีอิทธิฤทธิ์อะไรอะคือจึงแบบว่าเอาเขามารวมกันได้เนี่ย
ก็คือก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า ต้องการคนที่ เข้ากันก็คือแบบ ก่อนอื่นก็คือเราต้องเอาคนที่ ก็คือต้องเอาคนเก่งแล้วก็ต้องคนที่อยู่ด้วยกันได้มาก่อน
อืม
จะจะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย จับจับแจ็คเด้ไปอยู่กับวงนี้แล้วแบบเล่นด้วยกันไม่ได้เข้ากันไม่ได้แต่อันนี้ก็คือเอาคนที่เหมือนกันทั้งหมดมาอยู่ด้วยกันเลย
อ่างั้นงั้น
ก็คือสู้ไปด้วยกัน
งั้นต้องขยายความหน่อยไอ้ไอ้คนที่เหมือนกันนี่คืออะไรไอ้คนที่เหมือนกันนี่คือยังไง
ก็คือลุยด้วยกันเต็มที่ด้วยกัน แล้วก็ทำจริงจังด้วยกันครับผมก็คือ เหมือนดีดกีตาร์ก็คือผิดโน้ตเดียวก็คือไม่ได้เลยก็คือเขาก็จะไม่เอาเลยอะไรเงี้ยก็คือหัวหน้าวงก็จะบอกเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผิดคำเดียวเอาใหม่ผิดทำนองตีกลองผิดตึ้งเดียวก็เอาใหม่เอาใหม่ก็คือเอาแต่คนที่เขาเข้มเข้มมาเลยครับผม
สมาชิกมีทั้งหมดกี่คนฮะ
ก็ ถ้าเป็นนักดนตรีจะมีอยู่สี่
อืม
ส่วนนักร้องก็จะมีผมแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งครับ
อ๋อมาสลับช่วยแจมร้องอะไรอย่างงี้
ใช่ครับเป็นร้องก่อนเปิดตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ อันน่ะอันน่ะอันน่ะเดี๋ยวนี้เขาว่าเขาต้องมีนักร้องมาร้องเปิดวงก่อนด้วย <laughs> นะอ่ะที่สำคัญเลยคือวงดนตรีวงนี้นอกเหนือจากจะมีความเป๊ะความแบบเด็ดของฝีไม้ลายมือของทุกๆตำแหน่งแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราเล่นกันเนี่ยนะครับเรามีการแบบว่าเตรียมทำสคริปต์อะไรกันยังไงก่อนที่จะเป็นโชว์ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ย
ก็คือการตอนซ้อมนี่ก็คือซ้อมแค่เพลงแล้วก็ซ้อมซ้อมแค่ว่าเฮ้ยเพลงนี้ต่อเพลงนี้นะแต่ว่า ก็คืออย่างอื่นจะมาเอา feel หน้าหน้าเวทีเลยครับก็คือมาโยกมาเต้นมือกีตาร์จะถอดเสื้ออะไรก็คือมาใส่เต็มที่หน้าเวทีแต่ว่าตอนซ้อมก็คือเน้นเป็นเพลงเพลงนั้นๆเพลงนั้นๆไปเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเราก็มาเรียงเป็นเป็นสคริปต์ของเราอีกทีหนึ่งนะพี่ท็อปทราบมาว่าช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นโอกาสทองการเตรียมวงและการซ้อมเลยป่ะ
ใช่ครับก็คือทำให้มีเวลาอยู่ด้วยกันกับนักดนตรีกับวงมากขึ้นแล้วก็เรียกว่ารู้ใจดีกว่าครับดนคือสมมุติบางทีมันมีสคริปต์บางทีมันเปลี่ยนแปลงก็คือก็คือจะรู้กันเลย
อ๋อ
ไม่ต้องหันไปมองไม่ต้องไปเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เพลงนี้นะแบบก็คือเขาเล่นมาก็คือเราก็เสียบได้เลยทุกเพลง
อืมเพราะมันอยู่ในในหัวอยู่แล้วเพราะว่าเราเล่นกันจนเขาเรียกว่าเล่นกันจนพรุน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำนองนั้นเลยนะครับซ้อมกันมาเป็นวงแบบอย่างเงี้ยนะครับนานขนาดไหนก่อนที่จะมาเป็นงานเมื่อวานที่สกลนคร
สองเดือนครับผม
โอ้สองเดือนเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้สองเดือนนี่
ก็คืออยู่กินด้วยกัน
จริงเลย
ใช่ครับ
นะคือเรียกว่าเพื่อที่จะหล่อหลอมระหว่างเรากับ backup ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่ครับผม
นะครับ
ก็คือทำให้ทำให้เหมือนรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวมากกว่าแบบเฮ้ยวง Back Up แจ็คเด้นะวง Back Up ทรงโจรนะอันนี้มันก็จะรู้สึกเหมือนเอ๊ะมันก็แค่วง Back Up แต่ถ้าอันนี้ก็คือเราอยู่ด้วยกันกินด้วยกันเล่นด้วยกันเหมือนเป็นครอบครัวเลยครับมันก็เลยทำให้รู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกเข้าใจกันมากขึ้นครับผม
อืมนะครับสนิทกับใครมากที่สุดในวงที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเพื่อนเลยอะไรเงี้ย
อ๋อก็น่าจะเป็นนักร้องครับนัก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 ร้องนำของวง
อ๋อเหรอ วงทรงโจรเนี่ยนะ
<chuckles> ใช่ครับผมเพราะว่าก็รู้จักกันมาก่อนด้วยครับรู้จักกันมาก่อนแล้วแกก็เป็นคนตลก
เออ
แกก็เป็นคนตลกชอบเล่นชอบอะไรแต่ว่าที่สำคัญก็คือแกเป็นคนสอนผมทุกอย่างเลยเพราะแกก็เป็นนักร้องเหมือนกันแกก็สอนหลายๆอย่างการร้องเพลงการใช้เสียงการคำพูดอะไรอย่างนี้ก็คือสอนหมดเลยครับ
อืมแสดงว่าการ entertain หน้าเวทีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องฝึกฝนเพิ่มเติมนะ
ใช่
คือไม่ใช่แค่อ้าวเพลงนี้จบไปแล้วครับเอาฟังเพลงต่อไปอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับผมมันต้องมีการพูดเข้าเพลง
เออ อืม
พูดพูดกับคนดูสื่ออารมณ์แล้วก็พูดให้เขาพูดให้เขาเข้าใจแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยเราจะร้องเพลงอะไรต่อ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีดนตรีขึ้นมาแล้วก็ร้องเลยมันก็จะแบบก็อาจจะสนุกแต่ว่าเราก็ต้องพูดให้เขาแบบเฮ้ยเฮ้ยเพลงอะไรวะเฮ้ยเพลงนี้มาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
ทำให้เขาแบบเฮ้ยลุกเลยดนตรีเพลงนี้มาพูดเสร็จปุ๊บเฮ้ยเพลงนี้แน่นอนเลยก็อะไรเงี้ยทรงโจรแน่นอนเลยเขาก็จะลุกมาเลยแต่ถ้าเราไม่พูดอะไรเพลงเล่นไปครึ่งหนึ่งแล้วเขาถึงจะเฮ้ยทรงโจรเนี่ยว่ะ
อืม อ๋อ
เขาก็ไม่อยากลุกละ <chuckles>
แสดงว่าเรื่องของจังหวะสคริปต์อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องแบบว่าซ้อมนะเพื่อให้เหมือนเกิดความสนุกสนานแล้วก็แบบ entertain คนดูข้างล่างด้วยนะครับพี่ท็อปเคยคุยกับแจ็คฮะแจ็คบอกว่าเวลาโชว์บนเวทีเนี่ยส่วนใหญ่เพลงเร็วเนี่ยเยอะกว่าเพลงช้าแน่
ก็อย่างที่บอกครับผมในสคริปต์ตอนนี้มีอยู่สิบแปดเพลงเพลงช้าสองเพลง
ๆสิบแปดเพลงคุณผู้ชมจ้างไปทีเล่นกันสิบแปดเพลง
สิบแปดเพลงครับผมก็คือมันจะมีมันจะมีอยู่ สี่ช่วง
อา
ก็คือ เมดเล่ก็คือสี่ช่วงเลยเพลงช้าก็คือมีแค่สองเพลง
อืม
นอกนั้นก็คือสนุกเต้นอย่างเดียว
มี เต้นอย่างเดียวเลยเออ
ใช่
สี่ ช่วงนี้ช่วยบอกแฟน ๆ ให้ได้ดูหน่อย เผื่อว่าใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ ได้ดูแจ็คนะ หรือว่าได้ดู อ่า แบบคลิปนี้ บอกว่า อ้าว สี่ ช่วงนี้มันจะแบ่งออกเป็นช่วงยังไงบ้างครับ?
ช่วงแรกก็คือจะเป็นช่วงเปิดตัวก็จะเป็นเพลงสนุก ก็คือแต่ว่ายังไม่เต็มก็คือสนุกก็คือมีจังหวะแล้วก็คือให้เขารู้แล้วว่าเฮ้ยทรงโจรมาแล้วนะถ้าถ้าเล่นอย่างนี้ทรงโจรมาแล้ว
อา อืม อา
อ่าแล้วก็ช่วงที่สองก็จะเป็น
ที่กองเอาเบสขึ้นนิดนึง
เป็นเพลงเร็วของคนอกหัก ก็คือเอาใจคนด้านหน้าเวทีให้เขาแบบ
โอเคตีพอก่อน
เฮ้ย ซึ้งว่ะเฮ้ยได้ใจว่ะดนตรีมันได้ว่ะพอช่วงที่สามก็คือถล่มทลายเต้นตีนแตกแล้วครับผม
อืม
<laughs> แล้วก็ช่วงที่สุดท้ายก็จะเป็นเพลงเบาลงมาแต่ว่าจังหวะเต้นแล้วก็ปิดท้ายด้วยทรงโจร
โอ้ นะ แสดงว่านี่คือการไล่เรียง
ใช่ครับผม
เขาเรียกว่า บิลด์ อารมณ์
ใช่ครับ
บิลด์ อารมณ์คนให้แบบว่าในการที่จะชมโชว์อะ คือมันต้องมีแบบว่าในแต่ละจังหวะให้มันแบบว่ามัน
ใช่ครับผม
มัน มันลงตัว
อย่างแรกก็คือต้องเรียกเขามาก่อน
อืม
ช่วงแรกก็เรียกเขามาก่อนพอเขามาแล้วก็ต้องทำให้เขาอยากอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
อืม
พอเขาอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแล้วช่วงที่สามก็คือทำให้เขาสนุกกับตรงนี้ที่เขาอยู่พอช่วงที่สี่ก็คือทำให้เขาจดจำช่วงตรงนี้
อืม
เนี่ยคือสี่
การการคัดเพลงมา สิบแปด เพลงเนี่ย เรา แจ็คกับเพื่อน ๆ ในนามของวงดนตรีทรงโจรเนี่ย ช่วยคัดกันยังไงบ้าง?
ก็ส่วนมากก็จะเป็นผมผมเลือกเองเกือบทั้งหมดแล้วครับ
อ๋อ เหรอ
ใช่ผมเพราะว่า เพราะผมก็เป็นคนฟังผมเป็นคนฟังก่อนที่จะมาเป็นนักร้องผมก็รู้ว่าเฮ้ยอยู่หน้าเวทีเขาต้องการเพลงประมาณไหนผมก็เลยเลือกมาแล้วก็ก็จะมีเพลงที่วงเขาแนะนำมาเฮ้ยถ้าเล่นเพลงนี้ได้สนุกนะเคยเล่นแล้วอะไรอย่างนี้ก็จะมี
อา อา อ๋อ อ๋อเอามาผสมกันอะไรเงี้ย
เสริมเสริมเสริมกันใช่ครับผม
นี่แสดงว่าก่อนที่เราจะมา ท แบบทำ Playlist ของวงเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราจะต้องไปเดิน ไป ไป เซอร์เวย์ วงอื่นก่อนไหม เฮ้ย ว่าเขาสนุกกันประมาณไหน เขา เพลงไหนที่มันโอเค อะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
มีไหม?
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าส่วนมากจริงๆก็จะเป็นเป็นเพลงที่ผมเลือกแล้วก็เป็นเพลงที่วงเล่นวงวงแบบเคยไปเล่นให้คนนั้นคนนี้มาเฮ้ยถ้าร้องเพลงนี้ได้คือสนุกเลย
อ๋อ
แจ็คร้องนะอย่างเงี้ยครับก็คือได้เลยครับ
เราก็รับหน้าที่ไปแกะเพลงนี้มา
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ตามคำแนะนำของนักดนตรี
ใช่ครับ
นะ เมื่อคืนนี้ อ้าว เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศมันสนุกขนาดไหนยังไง สำหรับหลังจากที่พอเล เพลงแรกเปิดขึ้นมาปั๊บ คนเฮกันขนาดไหน?
ก็ก็คือ ตอนแรกก็ยังกังวลอยู่ว่าเฮ้ยเขาจะเขาจะรู้จักเราไหมวะก็คือแบบเปิดตัวยิ่งใหญ่เลยเพราะว่ามันเป็นวงของเราด้วย
เออ
ก็คือดนตรีเปิดวงก็คือ เป็นเป็น sound เปิดของวงเราจริงๆเลยก็คือเปิดมาอย่างนั้นเลยครับแล้ว
เออ คือเป็นเป็นเพลงที่ arrange ขึ้นมาใหม่ถูกป่ะ
ใช่ครับผม
เออ
เป็นเพลงเปิดตัวของเราคนเดียวเลย
เออ
ก็เลยเอ้ยพอพอร้องคำแรกไปเป็นผู้ชายทรงโจร เฮ้ยปรากฏว่าคนเขาร้องได้หมด
อ๋อเหรอ
แล้วก็กรี๊ดดีใจเฮ้ยพี่แจ็คมาพี่แจ็คมาเพราะว่าเมื่อวานเป็นแบบเซอร์ไพรส์ครับผม
อ่า
อ่า เราเราแค่แค่พูดเกริ่นๆไว้ว่าวันนี้มีศิลปินที่ทุกคนรู้จักมาแน่นอนพอร้องท่อนแรกขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยทุกคนร้องได้พอร้องเสร็จท่อนนี้ปุ๊บขึ้นไปบนเวทีเขากรี๊ดเขาหันลงมาก็คือคนเต็มหมดแล้วก็ดีใจที่เห็นเราเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายมันเฮ้ย
อืม อืม
เจ๋งว่ะก็เลย สนุกขึ้นไปอีกก็เลยใส่เต็มเลยเมื่อวานก็คือเหงื่อท่วมครับผม <chuckles> ใช่ครับผม
เหงื่อท่วมเลยนะเป็นแบบว่า full band กันเป็นครั้งแรกเลยกับวงดนตรี
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไปเปิดการแสดงล้อมรั้วที่ สกลนคร
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยงานเริ่มมี book มาแบบเยอะแล้วมากๆหลังจากที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเทศกาลแจ็คเด้ on tour
อ่าใช่ครับต้องต้องเรียกว่าแจ็คเด้
ถือว่า
on tour ครับเพราะว่า หลังจากนี้ก็คือ on tour อย่างเดียวครับผมก็คือรับงานแล้วครับเพราะเดือนก่อนด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรต่างๆสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์โควิดก็คือ
อืม
ปฏิเสธทุกงาน
อืม
เพื่อเราก็จะได้มีเวลาซ้อมแล้วก็เพื่อ ป้องกันตัวเองแล้วก็ ทำตามกฎระเบียบอะไรอย่างงี้ด้วยครับผม
เออ มันก็อาจจะแบบถ้าเกิดไปเปิดวงช่วงนั้นมันอาจจะแบบเออเดี๋ยวคนดู
ใช่ครับ
ยังไม่สนุกเต็มที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเขาก็อาจจะแบบกลัวๆอยู่เฮ้ยห่างกันหนึ่งเมตรนะมันจะจับมือก็ไม่ได้จับอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยหลังจากนี้ก็คือ
มันก็ไม่หนุกอะ
on tour เลยครับ
เออเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะแล้วว่าเราได้มีโอกาสได้คุยกับแจ็คหลายรอบแล้วบอกว่าเออก็ตั้งใจนะฮะแต่นี้
ใช่ครับ
อ่าเพลงของเราเนี่ยนะครับผู้บ่าวทรงโจรเนี่ยตอนนี้ก็โอ้โหต้องบอกว่ามันดังมากไอเนี่ยวีท็อปแบบคุยกับนักร้องมาหลายคนแล้วไอเพลงแรกดังเนี่ยเพลงที่สองเนี่ยมันกดดันเรายิ่งกว่าเพราะว่ามันคือการทำการบ้านที่หนักขึ้นนั่นคือการวัดใจว่าเพลงที่สองซิงเกิลต่อมาของเรามันจะดังเท่ากับเพลงแรกหรือไม่
สำหรับตัวผมก็ ถามว่ากังวลไหมว่าเพลงต่อไปจะจะเปรี้ยงเหมือนเพลงแรกไหมหรือว่าจะดีเหมือนเพลงแรกไหมหรือว่าวิวจะมาเหมือนเพลงแรกไหมสำหรับผมก็ ผมยังเชื่อในฝีมือการแต่งเพลงของผมอยู่ ก็คือยังเชื่อมั่นในตัวเองอยู่ว่า
อืม
มันต้องมีสักเพลงที่ดีกว่าทรงโจร
คิดว่ามันจะต้องมีดีกว่าอีกนี้เหรอ
ใช่ผมก็คือถือว่ามั่นใจเลยแหละครับ
อืม
ว่าเพลงต่อไป ก็คือถ้าไม่ดีเท่าก็คือดีกว่าเลยครับ
อืมนี่มั่นใจไงขนาดนี้
เพราะว่าเพราะว่ามันก็ด้วยด้วยการที่เรา ปล่อยทรงโจรไปแล้วด้วยความที่เราเป็นคนทำเองทั้งหมดมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ขนาดทรงโจรเรายังทำได้เลยแล้วก็ด้วยกระแสด้วยอะไรสิ่งต่างๆที่ผลตอบรับหลังจากปล่อยเพลงทรงโจรไปมันก็เลยทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นด้วยครับ
อืม
มีความมั่นใจแล้วก็ มีคุณภาพในการแต่งในการทำอะไรต่างๆมากขึ้นด้วยครับ มันก็เลยมั่นใจมันมั่นใจครับผม
แจ็คคิดว่าทำไมเพลงนี้คนถึงชอบอ่ะผู้บ่าวทรงโจรเนี่ย
ก็ เท่าที่ผม
เคยเคยคุยสัมภาษณ์
ได้ เคยคุยแล้วก็ได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้เจอกับแฟนคลับ ก็คือเขาชอบตรงที่ ตรงที่แจ็คคือแจ็คครับผมไม่ไม่ต้องไปทำแบบเสียงลูกคอแปดร้อยชั้น ไม่ต้องไปแต่งหน้าทำผมหล่อ
อืม
แต่ว่าเขาชอบที่เราเป็นเรา แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบไม่ชอบเพราะว่าอย่างอื่นเขาชอบลิ้นชอบการแต่งเพลงชอบสไตล์เพลงชอบ
อืม
รอยยิ้มชอบการแต่งตัวชอบก็คือชอบในตัวของเราเลยเขาไม่ได้ชอบอย่างอื่นครับ ก็เลยเออ
อ๋อ
เราก็เลยจะเอาข้อดีของเราออกมาโชว์บ้าง เพราะในทรงโจรก็คือหน้าดำ
อืม
เป็นโจรอะไรเงี้ยเพลงต่อไปก็คือจะเอาข้อดีของเรามาโชว์บ้างแล้ว
เออ อ่า
ว่า ทำทำให้เขาชอบเราเข้าไปอีกอ่า
เออคราวนี้มาแบบแนวลุคหล่อขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะหล่อแบบน่ารักหล่อแบบทะเลนหรือหล่อแบบไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามกันดู
ใช่ครับผม อ่า ใช่ครับ
อันนี้คือความทะเลนที่เป็นลักษณะที่เป็น character ของแจ็คแต่สำหรับแจ็คเด้มีคนถามมาผ่าพี่ท็อปบอกว่าถ้าเกิดจะต้องแต่งเพลงที่เป็นเพลงสไตล์อกหักอะ อกหักแบบว่าแบบมือเป็นมือโดนทิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมีมั้ยมี moment แบบนี้ของชีวิตบ้างมั้ย
ก็ ก่อนอื่น ต้องมาหักอกต้องมาหักอกผมก่อนนะครับอ่า
อาจ้า
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ก่อนที่จะอกหักก็ต้องมีความรักก่อนใช่ไหมครับผมตอนนี้ก็คือยังไม่มีความรักครับผมเพลงรักเพลงรักก็ยังไม่ได้เคยแต่งเพราะว่ายังไม่เคยมีความรู้สึกนั้นแต่ว่าถามว่าแต่งเพลงอกหักได้ไหม
เออ อืม อ่า
ตอนนี้ก็คือแต่งได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่จากตัวตนของเราเพราะว่าเรายังไม่อกหักอ่า
อันนาเดี๋ยว
มาหักอกหน่อยครับมาหักอกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องข้ามขั้นคือหมายว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปอกหักหักอกเนี่ยมันต้องมีความรักก่อน
ใช่ครับผม
เออไปปรึกษาพี่หนามเตยเขา
อ๋อ
<chuckles> คนนี้เขาแต่งเพลงนะโอ้โหสุดๆเลยอ่ะให้พูดถึงเพลงหวานกว่าผมก็นี่แหละเป็นยังไงเออ
อ๋อหวานกว่าลูกอมใช่ไหม
เออหวานกว่าลูกอมเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าเพลงนี้จริงๆ ผมเคยฟังใน TikTok มาก่อน แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยเราจะได้ไปเป็นพระเอกนะ
อืม เออ
ก็เลยชอบพอพอได้ไปเป็นก็เลย ได้มาฟังเพลงเต็มๆอีกทีนี้ได้มาเห็นน้องหนามเตยร้องเฮ้ย ชอบว่ะแล้วมาเจอนางเอกก็คือพี่นิ้งทิพประภาก็โอ้โห ยิ่งหวานเลยหวานกว่าลูกอมจริงๆครับผม
อืม นี่แหมแต่ก่อนที่อาจจะเกิดการถ่ายทำกันเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเขาก็ไปสร้างความหวานกันมาก่อนแล้วเพื่อเพื่อที่จะบอกว่าให้มันรู้สึกว่าเวลา เล่นเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่เคอะเขินกัน
ใช่ครับผม
ก็คือไปทำความสนิทสนมกันครั้งแรกที่เจอนิ้งที่ประภารู้สึกไง
ครั้งแรกเลยก็ ก่อนอื่นก็คือก่อนก่อนที่จะเจอก็คือคิดคิดไว้ในหัวแล้วว่าเฮ้ยนิ้งเป็นคนอย่างนี้ว่ะเฮ้ยนิ้งเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
คือ แต่ว่าเราดูจากในไลฟ์เขาถูกปะ
ใช่ครับผมดูจากในไลฟ์แล้วก็ในเฟซในเพจอะไรอย่างเงี้ยก็เอ้ยนิ้งน่าจะเป็นคนแบบนี้พอไปเจอตัวจริงๆเฮ้ย ทำไมน่ารัก
กว่าที่เราคิด
อ่ะ น่ารักเลย
เรื่องน่ารักเลย
ใช่ครับผมตอนแรกคิดว่าเพราะว่าเห็นเห็นเขาเรียกกันป่านิ้งป่านิ้งก็น่าจะเป็นแบบเฮ้ยผู้หญิงแบบห้าวๆเหมือนป๋าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปเจอจริงๆโอ้ยน่ารักตะมูตะมีแท้
เออ อ่า อะไรอย่างงี้ เออ
อ่าตัว ก็ มีความยังยังมีความเป็นเด็ก อ่ายังยังมีความน่ารักแบบใสๆเหมือนยังเหมือนเด็กอยู่แต่ว่าในในในเฟซในอะไรก็คือเป็นป๋าเป็นอะไรเขาเรียกป๋านิ้งป๋านิ้งเฮ้ยเขาน่าจะเป็นผู้หญิงห้าวๆหรือเปล่าวะดูจาก
อืม
ถ่ายรูปถ่ายอะไรแบบ แต่พอไปเจอจริงเขาเป็นคนหวานครับผมหวานต้องเรียกว่าหวาน
อืม อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นสเปคของแจ็คเด้ไหม
ก็ ชอบชอบชอบ
อ่า
อ่า <laughs>
<laughs> เล่าให้ฟังเลยดีกว่าวันที่ไปกินสุกี้กันอ่ะเพื่อที่จะบอกว่าฟื้นฟื้นฟื้น feeling ของการมาเล่นเป็นพระเอกและนางเอกกันอ่ะวันนั้นเป็นยังไงบ้างเห็นมีการแบบคีบของให้กันด้วยอะไรอย่างงี้
ก็ วันที่ไปกินก็ ก็ยังตอนนั้นก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ย เป็นคนอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเห็นเราเฉยๆก็เลยทำตัวเป็นน่ารักใสๆแต่พอได้ไปนั่งนั่งกินด้วยแล้วก็ได้ไปขี่รถได้ไปเที่ยวด้วยผมก็เออเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆว่ะก็คือเวลากินเวลาใครเขาก็หยอกก็เล่นคีบผักคีบอะไรมาเออเนื้อก็ยังเยอะเนาะไม่คีบมาอะไรเงี้ยเขาก็ชอบหยอกชอบเล่นก็ยังเหมือนมีความเป็นเด็กอยู่นิดนึง
เออ อืม
เราเราก็ชอบครับผมชอบชอบชอบ
อ่าแอบปลื้มเขาด้วยนะเพราะว่าเขาแต่งเพลงเล่นกีตาร์เก่ง
ใช่ผมเก่งเก่งเสียง เสียงจริงก็คือเพราะมากครับผมแล้วก็ดีดกีตาร์ก็เก่งโอ้โห
อืม อ่า ครบเครื่องครบเครื่อง
ใช่ครับผม
ที่จริงนะเลยน่าจะแบบมีเพลงรักที่ featuring กันระหว่างแจ็คและนิ้งพอเป็นไปได้ไหม
ก็เหมือนที่บอกครับผมถ้าจะแต่งเพลงไหนๆก็ต้องมีความรู้สึกนั้นๆแต่ถ้าถามว่าตอนนี้แต่งเพลงรักกับนิ้งได้ไหมก็แต่งได้ครับผม
อ่ะดา พาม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  <laughs> เออ แสดงว่าไม่แน่ไม่แน่และอาจจะมีโอกาสได้เห็นใน moment แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเออนะอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปติดตามนะครับว่าอ่าเรื่องของการแต่งเพลงของเขาใน moment ต่อไปว่าจะเป็นเพลงรักออกมาในรูปแบบแบบไหนนะครับเอาให้ฝากหน่อยครับแฟนๆถ้าเกิดว่าอยากจะจองคิว booking นะครับโชว์คอนเสิร์ตทั่วประเทศไทยตอนนี้เขา on tour แล้วก็คือเขาพร้อมรับงานแบบเต็มวงเป็นแจ็คแอนแบบวงทรงโจรเลยแหละมากันแบบ full band เต็มที่เลยนะครับเรียกว่า สิบแปด เพลงเนี่ยซัดกันยาวๆ สนุกกันแน่ทั่วประเทศไทยครับอ่ะให้แจ็คฝากนิดนึงครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า ขอขอขอโปรโมทวงก่อนนะครับผมว่าว่าเล่นสไตล์ไหนก็คือเป็นเพลงสนุกเลยครับผมก็คือ
อ่าได้
ไม่ไม่ผิดหวังก็คือเฉพาะผมร้องเองคนเดียวก็คือสิบแปดเพลงแล้วก็มีเพลงเปิดอีก ของพี่ๆนักร้องหญิงนักร้องชายของวงอีกก็คือเล่นกัน
อืม อ่า
ยันเที่ยงคืนครับผมก็คือ
ว้าว
ขนเพลงสนุกมาทั้งหมดเลยครับ
อืม
แล้วก็ ทุกคนก็คือฝีมือระดับก็คือหัวหัวเลยครับผมแล้วก็ ถ้าสมมุติสนใจติดต่อหรือว่าอยากจ้างไปเล่นที่ไหนก็คือติดต่อมาที่เบอร์พี่เคเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับผม
อ่าได้เดี๋ยวเราขึ้นที่ซับไตเติลข้างล่างนะฮะติดต่อมาที่พี่เคท็อปไลน์ของเราได้เลยเพราะว่าถือคิวไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะฮะจะเป็นงานกลางแจ้งงาน outdoor indoor งานอะไรก็ตามแต่นะฮะงานปิดบงปิดบูธนี่ก็ได้เลยตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับการทำโชว์อย่างเต็มที่นะครับอ่ะวันนี้คุยกับท็อปนะครับมากันลงภาคสนามที่นี่มาดูนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวหลังจากตรงนี้ไปพี่ท็อปก็คงจะต้องปล่อยไป sound check ข้างบน
ใช่ครับผม
นะครับพี่ๆนักดนตรีก็รออยู่แล้ว
ใช่
นะคืนนี้นะครับเย็นนี้นะครับที่ตลาดอยู่ดีมีสุขนะครับย่านหนองจอกมีนบุรีนะครับเอาละนี่ขอบคุณแจ็คมากๆที่มาร่วมพูดคุยกันครับสวัสดีครับ
ใช่
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามคุยกับท็อปกันต่อในช่วงต่อไป
ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำเสนอในช่อง Why Us นะคะ ช่วยกันกดถูกใจใน Facebook ของ Why Us หรือถ้าในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดค่ะ ชอบกดค่ะ ถูกใจติดตาม ถูกใจติดตาม สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้บ่อยๆ สม่ำเสมอ ถูกใจติดตาม ถูกใจแล้วก็ติดตามค่ะ